สวัสดีครับชาวราศีพิจิกยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชนะดูดวงบาย boopaya มันจะดูดวงกับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีพิจิกหรือชาวราศีพิจิกสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับจะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของอ่าเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เดี๋ยวเรามาดูไพ่กันก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง boopaya ด้วยนะครับ สำหรับใครที่ต้องการติดต่อดูดวงเพื่อความแม่นยำมากกว่านี้ก็สามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาได้ที่ user boopaya เขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับ ทีนี้เรามาดูกันว่าดวงของชาวพิจิกจะเป็นอย่างไรกันบ้างรับแต่พลังงานด้านบวกนะครับไพ่ใบแรกสำหรับตัวตนของตัวคุณเองได้เป็นไพ่ คิงถือถ้วย The Hangman เด็กถือดาบ สิบดาบ แล้วก็เจ็ดไม้ ทีนี้เรามาดูกันนะครับว่าดวงของชาวพิจิกนะครับจะเป็นอย่างไรกันบ้าง อิทธิพลของดาวประจำตัวของชาวพิจิกลัคนาพิจิกตอนเนี้ยได้เดินโคจรไปอยู่ในภพเรือนมรณะ แต่กำลังจะเดินหน้าแล้วนะครับ หลังจากที่ถอยหลังไปที่เรือนมรณะ พอเดินหน้ามาปุ๊บเนี่ยมาเข้าเรือนสุภะเนี่ยเป็นตำแหน่งนิดนั่นเองนะครับ ก็จะค่อยๆฟื้นฟูไปในทิศทางที่ดีขึ้น แต่มันมักจะมีในเรื่องของความรู้สึกในเรื่องของปัญหานิดหน่อย ในเรื่องของความกดดัน ความเครียด ความวิตก ความกังวลกับบางสิ่งบางอย่างรวมถึง เดือนปุตตะคือเดือนแห่งอารมณ์มีดาวอาทิตย์ดาว ราหูแล้วก็ดาวศุกร์โคจรร่วมกันอยู่ในภพเรือนอารมณ์มันทำให้ดับกันอยู่ในช่วงนั้นน่ะทำให้ปัญหาความทุกข์สิ่งต่างๆค่อนข้างที่จะทำให้ชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกนั้นอาจจะต้องจบปัญหาเคลียร์ปัญหาไปให้ได้ก่อนแล้วคุณถึงจะเริ่มต้นกับความรักความสัมพันธ์ที่ดีได้มากกว่านี้ก็อาจจะเป็นไปได้ด้วยเช่นกันนะครับ อีกนัยยะสำคัญหนึ่งดาวพฤหัสบดียังโคจรเดินหน้าอย่างเต็มกำลังนะครับอยู่ในภพเรือนที่เจ็ดของลัคนาเรียกว่าตำแหน่งเล็งรักหรือตำแหน่งคู่นั่นเองทำให้ความสัมพันธ์สามารถที่จะปรับและแก้ไขปัญหาได้แต่เราต้องมาดูใน part ไพ่แถวล่างตอนนี้ชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกอาจจะคงต้องมีบางสิ่งบางอย่างที่ต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปประคับประคองไปเด็กถือดาบนะครับอาจจะมีความรู้สึกกดดันไม่ได้ดั่งใจบ้างมีความรู้สึกแบบอาจจะดูเหมือนกับต้องการใครสักคนหนึ่งมาดูแลเอาใจใส่ความรู้สึกในสิ่งเหล่านี้จากไพ่ราชาถือถ้วยแต่ก็อยากจะเติมเต็มความรู้สึกให้กับคนคนนั้นได้ด้วยเช่นกันเพื่อให้มันตอบสนองในเรื่องของความรู้สึกที่มีร่วมกันได้ความอึดอัดใจกับปัญหาที่กำลังเกิดขึ้นเนี่ยมันอาจจะมีความรู้สึกที่มีบั่นทอนบ้างแต่คุณอยากจะจบปัญหาลงไปอยากจะเคลียร์อยากจะคัดปัญหาลงไปนะครับตอนนี้ได้แต่ action กับในเรื่องของความรู้สึกและความสัมพันธ์ไปแบบ ทีละเล็กทีละน้อยมันก็อาจจะทำให้เกิดความรู้สึกที่อาจจะโอเคขึ้นหรือใครที่กำลังจบปัญหาไปแล้วนะครับหรือว่าจบกับความสัมพันธ์ไปแล้วอาจจะยังมีความรู้สึกที่ยัง ยังอยากได้รับความรู้สึกกับสิ่งต่างๆที่ดีกับเขาคนนั้นอยู่ เพราะบางทีคุณอาจจะยังไม่ได้อยากจบกับเขา แต่ที่ต้องจบเพราะมันอาจจะไปต่อกันไม่ได้ แต่มันก็ยังมีความรู้สึกที่ยังค้างคาใจอยู่ ยังมีความรู้สึกที่ยังรัก ยังรู้สึกดีกับเขาอยู่ เพราะอารมณ์ความรู้สึกของคุณตอนนี้มันยังดู อ่อน อ่อนแรง หรือยังดูไม่ค่อยเสถียร ก็เป็นไปได้ ทีนี้เรามาดูไพ่กันนะครับ ว่าไพ่อยากจะบอกอะไรสำหรับชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกเพิ่มเติม ขอไพ่เพิ่มเติมให้กับชาวพิจิกลัคนาพิจิกด้วยนะครับ ไพ่ใบแรกแถวล่างได้เป็นไพ่สิบถ้วย โอ้ สามเหรียญ หกไม้ พลังงานดีมาก Empress โอ้ อัศวินถือดาบอิทธิพลใต้สำหรับ The Fool โอเคครับ ไพ่ค่อนข้างดีมากเลยในพลังงานแถวล่าง แสดงว่าโอกาสของความรักความสัมพันธ์ อาจจะยังมีจุดหมายปลายทางความสำเร็จเกิดขึ้นได้จากความรักที่คุณต้องการนะครับ มีไพ่สิบถ้วยกับไพ่หกไม้มา สิบถ้วยคือความสำเร็จ หรือสิบถ้วยคือความ successful กับปัญหาอะไรอย่างเงี้ย ก็น่าจะเคลียร์คัดจบและลงตัวได้ หกไม้คือชัยชนะ คือความสำเร็จ Empress นะครับ หมายถึงความรักความสัมพันธ์ที่ได้รับการเติมเต็มความสุขที่ได้รับการใส่ใจดูแลเนาะ ทั้งหมดนี้ สาม ใบนี้มันแปลว่าตัวชาวราศีพิจิกอาจจะมีโอกาสแนวโน้มทิศทางของความรักความสัมพันธ์ที่อาจจะยังมีรูปแบบ ความรักที่ดีงาม ความรักที่ยังมีโอกาสที่จะแบบได้รับผลลัพธ์ในสิ่งที่ดีตอบรับตอบโจทย์ได้ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว สิบถ้วยนะครับ แล้วก็ Empress อาจจะยังทำให้เราเนี่ยมีสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ที่ได้รับการทวีตการปฏิบัติในทิศทางที่ดีอยู่ แล้วก็ได้รับการใส่ใจดูแล หรืออาจจะได้รับความสุขความสมหวังอะไรที่คุณยังเป็นแบบความหวังเอาไว้ว่าแบบเอออยากจะได้รับการเติมเต็มแบบนี้ อะไรแบบเนี้ยมันยังพอที่จะเป็นไปในทิศทางที่ดี ขอให้คุณพยายาม ละทิ้งหรือเคลียร์บางอย่างที่ คาราคาซังนะครับ หรืออะไรที่มันเป็นปัญหาในอดีตควรที่จะต้องปล่อยวาง แล้วก็ให้มันเป็นไปตามสิ่งที่มันควรจะเป็นจากไพ่ The Fool ก่อนนะครับ เพราะว่าการปล่อยวางทุกสิ่งทุกอย่างมันจะนำมาซึ่งการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้น The Fool เนี่ยคือ Freedom คืออิสระคือความคิด คืออะไรที่ดูไม่ผูกมัดผูกติดเกินไป มันเป็นสิ่งที่แบบสบายๆนะครับ เรียบๆง่ายๆไปเรื่อยๆ ไม่ได้แบบรีบเร่งจนเกินไป ถ้าคุณยังให้โอกาสกับเขาอยู่จากไพ่สาม เหรียญเนี่ยสามเหรียญคือการดิวหรือการแบบมองเห็นถึงคุณค่าของกันและกันการให้โอกาสกันและกันเนาะมันก็จะยังคงที่จะเปลี่ยนผ่านไปสู่ความรู้สึกอะไรที่อึดอัดใจก็โยนทิ้งไป delete ไปอะไรที่มีความรู้สึกว่าเรากำลังพยายามมากเกินไปอัศวินถือดาบก็แบบ action มากเกินไปนะครับมีความรู้สึกที่แบบพุ่งทะยานมากเกินไปเพราะดาวประจำตัวของคุณเนี่ยเคยโคจรอยู่ในภพเรือนมรณะตอนนี้ได้เดินโคจรเข้ามาอยู่ในภพเรือนความสำเร็จเกิดขึ้นแล้วแสดงว่าการเปลี่ยนแปลงย่อมเกิดผลลัพธ์ที่ดีความอึดอัดใจอะไรแบบเนี้ยเริ่มเคลียร์ได้คัดได้จบได้ทำให้ความหวังใหม่ๆความรู้สึกดีๆสิ่งเหล่านี้กำลังจะเข้ามาทดแทนนะครับกับชาวพิจิกได้มากขึ้นนั่นเองนะครับหกไม้เนี่ยแปลว่าตัวคุณเองกำลังจะมีความสำเร็จเกิดขึ้นคุณคิดคุณทำคุณจัดการอะไรเนี่ยนะครับถ้าเราพยายามทำไปตามสเต็ปไม่กดดันไม่รีบไม่เล่นใช้สติกับการคิดการตัดสินใจมันก็ยังพอที่จะยังเป็นตัวจริงของกันและกันได้แล้วก็ยังมีโอกาสของความรักที่ยังได้สิบถ้วยคือความ successful คือความสำเร็จคือสิ่งที่คุณปรารถนาอะไรที่มันดูมีนัยยะสำคัญนะครับมันก็น่าจะเปลี่ยนผ่านไปสู่ความรู้สึกที่ดีและลงตัวกันได้อย่างเต็มที่เลยทีเดียว คืออยากจะบอกชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกด้วยนะครับว่าการเติมเต็มสิ่งต่างๆมันย่อมมีโอกาสที่จะมีทิศทางของความรักที่ดีแต่เราก็ต้องพยายามแบบ action ในสิ่งที่มันควรจะต้อง action ในสิ่งที่มันถูกต้องด้วยนะครับเจ็ดไม้เนี่ยแปลว่าเราต้องพยายามฟันฝ่าอุปสรรคปัญหาไปให้ได้แล้วเราจะไปต่อถึงความรู้สึกที่ดีหรือความสำเร็จที่กำลังจะเกิดขึ้นคือสิบถ้วยและก็หกไม้นั่นเองดังนั้นเนี่ยคือไพ่บอกว่าถ้าเราอดทนกับการที่จะปรับหรือแก้ไขปัญหาในจุดที่บกพร่องในจุดที่เสียหรือสามารถที่จะ เคลียร์ปมสิ่งต่างๆได้เนี่ยมันก็จะไปต่อได้อย่างเต็มที่เลยทีเดียวดังนั้นเนี่ยชาวพิจิกบอกเลยว่าโอกาสของความรักความสัมพันธ์ค่อนข้างยังโดดเด่นแล้วก็ยังดีแล้วก็ยังได้รับการปฏิบัติยังทวีตนะครับที่ดีได้เนาะเราอยากเรากับเขาอาจจะยังคีปกันได้นะครับในสถานะสิ่งต่างๆในสิ่งเหล่านี้ได้เช่นกันใครที่เคยจบ อึดอัดจบไปแล้วหรือเลิกกันไปแล้วอย่างที่บอกไปแต่เราไม่อยากเลิกมันมีสัญญาณของการที่เขากับเราจะดิวกันได้อีกครั้งหนึ่งกลับมาดิวกันได้แล้วก็กลับมามีความรักความสัมพันธ์ที่ลงตัวได้อย่างที่คุณต้องการได้เช่นกันแต่บอกไว้ก่อนว่าไม่ทุกคนนะครับด้วยอำนาจของดาวพฤหัสบดีเดินหน้าอย่างเต็มกำลังในเรือนปัตตนิกุมกับดาวมฤตยูมีโอกาสของการพลิกแพลงเปลี่ยนแปลงนะครับฉับพลันอย่างกระทันหันที่จะทำให้ความรักความสัมพันธ์ของคุณกลับมาเป็นในทิศทางที่ดีได้เนาะก็มี ประมาณนี้ คุณอาจจะรู้สึกว่าเราต้องพยายามปรับมุมมองปรับความคิดปรับ mindset อะไรใหม่ๆให้มันแบบสอดคล้องกับในเรื่องของความรู้สึกและความสัมพันธ์นิดนึงนะครับแล้วอะไรที่เราเคยใช้อารมณ์มาเนี่ยจากอัศวินถือดาบกับเด็กถือดาบบางทีก็ใช้อารมณ์บ้างบางทีก็มีความรู้สึกแบบไม่ได้ดั่งใจบ้างก็ค่อนข้างแบบ ออกฤทธิ์ออกเดชนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยนะครับหลังจากที่ดาวประจำตัวเคยโคจรถอยหลังอยู่ในเรือนมรณะมันเลยเกิดการสูญเสียการปรับการเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างแบบเนี้ยก็ได้เนาะแต่ทีเนี้ยมันเริ่มกลับเข้าที่เข้าทางเริ่มกลับมามีความรู้สึกหรืออะไรบางสิ่งบางอย่างที่ดีมันก็จะค่อยๆคลี่คลายในสิ่งที่ควรจะเป็นได้อย่างเต็มที่เลยทีเดียวนะครับประมาณนี้มันก็จะค่อยๆลงตัวได้อย่างที่คุณต้องการในสิ่งที่คุณปรารถนานะดังนั้นเนี่ยบอกเลยว่าโอกาสดีๆกำลังจะเกิดขึ้นแค่คุณต้องทำให้ถูกทิศถูกทางปรับมุมมองปรับความคิดปรับ mindset พยายามใช้ความอดทนนะครับกับการที่จะฟันฝ่าปัญหาและเคลียร์ประเด็นในสิ่งที่มันไม่ใช่สิ่งที่มันไม่ควรก็ควร delete ออกไปทำให้ตัวเองอ่ะเป็นตัวของตัวเองอิสระ freedom ให้มากที่สุดแล้วคุณจะเป็น อะไรที่ดึงดูดใจของเขาได้มากขึ้นหลังจากที่มีดาวอาทิตย์ราหูแล้วก็ดาวศุกร์เนี่ยโคจรอยู่ในภพเรือนอารมณ์บางครั้งเราอาจจะใช้อารมณ์ในการตัดสินใจแต่ถ้าเราพยายามสะกดข่มแล้วพยายามทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดโอกาสดีๆสิ่งเหล่านี้ก็จะเข้ามาหาคุณได้อัตโนมัติเช่นกันนะครับก็ยังมีโอกาสที่จะมีความสุขได้แล้วก็ความสมหวังได้อย่างที่คุณต้องการก็ยินดีกับชาวพิจิกลัคนาพิจิกด้วยนะครับก็ฝากไว้ทั้งหมดนี้เป็นการอ่านไพ่โดยรวมอาจจะไม่ได้ตรงทุกคนนะครับอาจจะตรงมากตรงน้อยแล้วแต่บุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังว่ามันเป็นเพียงไพ่โดยรวมแต่ถ้าต้องการตัดสินใจดูดวงแบบแม่นยำมากกว่านี้รบกวนดูดวงส่วนตัวแอดไลน์ได้ที่ boopaya หรือ boopaya ห้าเก้า ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตาม เป็นกำลังใจกับช่อง boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ